สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับหญิงค่ะ หญิงอยู่ฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่สาขาปทุมธานีนะคะ วันนี้ค่ะ รถรุ่นที่หญิงจะนำมารีวิวให้ชมกันนะคะ ตัวนี้จะเป็น Ford Ranger นะคะ จะเป็น XLT 4 ประตูเกียร์ออโต้นะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ 902,000 บาทค่ะ เครื่องยนต์นะคะจะเป็น 2.2 ขับ 2 นะคะ ตัวนี้ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 160 แรงม้า แรงบิดที่ 385 นิวตันเมตรนะคะ รถเป็นสีขาวนะคะ เดี๋ยวหญิงพามาชมนะคะ ว่าคันนี้หญิงมีตกแต่งอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากกระจังด้านหน้านะคะ ตัวนี้หญิงเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่นะคะ เป็นกระจังหน้าแรปเตอร์นะคะ แล้วก็ตัวหนังสือคำว่า Ford จะเป็นสีดำขอบสีแดงนะคะ ตัวนี้ตัวหนังสือลูกค้าเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้สีอะไรนะคะ มาพร้อมกับไฟ LED สีส้มแบบนี้นะคะ 3 จุด ตัวไฟก็เลือกได้นะคะ มีให้เลือกระหว่างสีขาวกับสีส้มนะคะ ลูกค้าเลือกได้ ด้านหน้านะคะ ตรงนี้นะคะ จากเดิมกันชนด้านหน้านะคะ จะเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวนี้หญิงทำเป็นครอบเพิ่มนะคะ ครอบกันชนหน้าเป็นสีดำด้านนะคะ จะได้ตัดกับตัวสีรถสีขาวนะคะ รถจะได้ดูเท่ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ รุ่น XLT นะคะเขาจะมีไฟตัดหมอกมาแล้วจากโรงงานนะคะ ตัวไฟตัดหมอกเนี่ยลูกค้าสามารถเปิดเวลาฝนตกหนักหรือว่าหมอกลงจัดได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็ทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ดีขึ้นนะคะ มาดูที่ไฟหน้ารถกันบ้างนะคะ รุ่น XLT นะคะ ไฟหน้าเขาจะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นโคมสีกลมแบบนี้เลยนะคะ ก็ตัวไฟโปรเจคเตอร์ก็ให้แสงสว่างได้ดีทีเดียวเลยนะคะ ด้านข้างนะคะที่ทำเพิ่มเติมก็จะมีซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นทรงแบบมีหมุดนะคะ แต่จะเป็นหมุดหลอกนะคะ หญิงจะไม่มีการเจาะตัวถังแต่อย่างใดเลยนะคะ ก็จะมีกิ๊บล็อกอย่างแน่นหนา แล้วก็ซีลงานเก็บงานให้เป็นอย่างดีเลยนะคะ มาดูที่ล้อสายลุยกันบ้างนะคะ ตัวนี้เลย ล้อสำหรับสายลุยโดยเฉพาะนะคะ หญิงใส่เป็นล้อตัวยางนะคะ เป็น Maxxis MT นะคะ Big Horn 764 นะคะ ตัว MT ก็จะเป็นยางเกี่ยวกับสายลุยสายบุกนะคะ ลุยได้เต็มที่เลยทุกสภาพพื้นผิวถนนเลยนะคะ ซีรีส์ยาง 265 75 R16 นะคะ ตัวนี้ก็จับคู่มากับล้อแม็ก ตัวนี้จะเป็นลายบิสนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลายยอดฮิตลายหนึ่งเลยนะ ลูกค้าก็สามารถเลือกลายได้นะคะ ชอบลายไหนแบบไหนนะคะ หรือยางเนี่ยชอบแบบไหนนะคะ แจ้งหญิงได้เลยนะคะ ตัว XLT นะคะ แก้มข้างนะคะ จะเป็นสีโครเมียมนะคะ เขียนคำว่า 2.2 6 ออโต้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะคะ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างเนี่ยเขาจะทำเป็นสีดำนะคะ ขนาดใหญ่พร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ แล้วก็ตัวมือจับของรุ่นนี้จะเป็นสีดำเงานะคะ หญิงเพิ่มเติมเป็นติดสติกเกอร์กราฟิกแบบนี้เลยนะคะ เขียนคำว่า Ranger เป็นสติกเกอร์ สาดโคลนนะคะ เป็นสีดำนะคะ ก็ทำให้ตัดกับสีขาวได้อย่างลงตัวเลยนะคะ ลูกค้าอยากได้สติกเกอร์เขียนคำว่าอะไรหรือว่าตัดเป็นลายอะไรนะคะ แจ้งหญิงได้เลยนะคะ แล้วก็รุ่น XLT เขาก็จะมีบันไดข้างมาแล้วนะคะ ตัวบันไดข้างก็ชิ้นใหญ่เลยนะคะ ตัวนี้เหยียบไม่ลื่นด้วยนะคะ แล้วก็ขึ้นง่ายด้วยนะคะ แล้วก็ติดฟิล์มค่ะด้านข้างเนี่ยตัวนี้หญิงติดเป็นฟิล์ม 60% รอบคันนะคะ เป็นเซรามิกนะคะ ก็กรองแสงได้ดีเลยนะคะรถไม่ร้อนด้วยนะคะ พร้อมกับตัวกันสาด4ชิ้นสีดำแบบนี้นะคะ ติดเพิ่มเติมให้ลูกค้าด้วยนะคะ ด้านท้ายกระบะนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเพิ่มเติมเป็นตัว roll bar เหล็กนะคะ ตัวนี้จะเป็น Outlander นะคะ ทรงแขนยาวนะคะ ตัว roll bar เหล็กก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็แข็งแรงทนทานนะคะ ตัวนี้ก็มาพาดของหรือว่ามัดของได้จริงเลยนะคะ แล้วก็หลังกระบะนะคะยังปูเป็น liner ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เวลาขนของก็จะทำให้รถเราไม่เป็นรอยด้วยนะคะ ด้านท้ายนะคะก็จะมีติดสติกเกอร์กราฟิกแบบนี้เพิ่มเติมให้ลูกค้านะคะ สติกเกอร์ตัวใหญ่ Ranger แบบนี้มีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ก็เพิ่มเติมให้ลูกค้าคือติดเพิ่มเป็นตัว กันชนท้ายเหล็กนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นของ Outlander เช่นเดียวกันนะคะ เซ็นเซอร์ที่มาจากโรงงานนะคะยังใช้งานได้เป็นปกตินะคะ แล้วก็ตัวกันชนท้ายก็จะมีหูลากจูงสีแดงนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ ตัวนี้แข็งแรงทนทานนะคะ สามารถลากจูงได้จริง แล้วก็เหยียบขึ้นก็รับน้ำหนักได้ดีเลยทีเดียวนะคะสำหรับ ตัวกันชนท้าย Outlander นะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย 0% นะคะ หรือชุดแต่งจัดเต็มนะคะ หรือใช้เงินออกรถนะคะ แบบสบายๆนะคะ ก็มีให้ลูกค้าเช่นเดียวกันนะคะ ชอบแบบไหนนะคะ กริ้งกลางหาหญิงได้เลยนะคะเบอร์โทรศัพท์หญิงนะคะ 087 ค่ะ 679 นะคะ 5969 นะคะ สนใจโปรโมชั่นแบบไหนนะคะ แจ้งหญิงได้เลยนะคะ ยินดีจัดให้ลูกค้าได้ทุกเงื่อนไขเลยนะคะ แล้วก็ชุดแต่งที่หญิงแต่งให้ลูกค้าแบบนี้นะคะ หญิงแจ้งประกันคุ้มครองชุดแต่งให้ด้วยนะคะ เวลาลูกค้าเกิดอุบัติเหตุนะคะ แล้วชุดแต่งเราเสียหายนะคะ ทางประกันภัยเขาก็จะเปลี่ยนชุดแต่งให้เราแบบนี้นะคะ จะได้หล่อเหมือนเดิมแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถกับหญิงได้ง่าย ๆนะคะ ลูกค้าสามารถโอนจองเข้าบริษัทได้เลยนะคะ ปลอดภัย 100% แน่นอน แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ ไปเซ็นสัญญาให้ลูกค้าถึงบ้านเลยนะคะ ตัวนี้เขาก็บริการอย่างรวดเร็วและสะดวกมากเลยค่ะ ก็ติดตรงไหนนะคะ โทรหาหญิงได้ตลอดเลยค่ะ วันนี้ ขอนำรถคันนี้นะคะ ไปส่งมอบให้ลูกค้าก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ หญิงนำรถเท่ๆ พร้อมโปรโมชั่นดีๆนะคะ มาให้ชมกันอีกค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ